เคาะลูกหนังกระจ่าแตงครับมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซเบงค์นะครับอดีตกองหน้าของเชลซีก็มองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังเล่นได้อย่างย่ำแย่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่ได้ดูดีขึ้นเหมือนที่หลายคนนั้นอวยแต่อย่างใดโดยชี้ว่าปีศาจแดงนั้นยังขาดความสร้างสรรค์แล้วก็พลังเกมรุกเหมือนยุคก่อนนะครับจิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซเบงค์นะครับอดีตกองหน้าของเชลซีได้มีการแสดงความเห็นว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นไม่ได้ฟอร์มดีขึ้นเหมือนที่หลายคนพูดไว้นะครับแมนยูไนเต็ดนะครับก็ไม่แพ้ใครในลีกมาห้านัดติดต่อกันแล้วก็เพียงแต่เพียงว่าสองเกมหลังสุดนั้นก็เก็บผลการแข่งขันได้เพียงแค่เสมอคู่แข่งทั้งสองนัดนะครับขณะที่ในด้านอันดับตารางคะแนนนั้นก็ตอนนี้พวกเขาอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางคะแนนโดยที่มีสิบแปดคะแนนด้วยกันนะครับตามหลังซันเดอร์แลนด์ทีมที่อยู่อันดับที่สี่อยู่เพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองนะครับซึ่งอดีตดาวยิงของเชลซีได้มีการพูดถึงพูดถึงกรณีนี้ไว้นะครับหลังจากที่มีหลายคนนั้นค่อนข้างจะอวยแมนยูไนเต็ดณช่วงนี้ว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับถึงถึงขั้นที่ทางฝั่งของพรีเมียร์ลีกก็ได้มีการมอบรางวัลนะครับนักเตะยอดเยี่ยมให้กับทั้งไบรอัน เอ็มเบอโม่แล้วก็ให้กับผู้จัดการทีมอย่างอาโมลิงเป็นผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนอีกต่างหากนะครับซึ่งสิ่งที่ฮัสแบงค์ได้มีการพูดไว้ก็จะมีการพูดประมาณนี้นะครับผมขอโทษด้วยที่ต้องพูดแบบนี้แต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาทำได้ดีขึ้นเลยตรงไหนเหรอที่พวกเขาต้องปรับปรุงให้ได้ดีขึ้นพวกเขาไม่ได้ทำประตูได้มากกว่าเดิมสักหน่อยไม่ได้เสียประตูน้อยลงและก็ไม่ได้ช้ำอะไรเลยด้วยจริงอยู่ที่ว่าฤดูกาลก่อนพวกเขาเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศในศึกฟุตบอลยุโรปได้แต่พวกเขาก็แพ้ให้กับทีมที่แย่ใช่ท็อตแนมชุดฤดูกาลก่อนนั้นเป็นทีมที่แย่มากๆแต่ผมมองอ่าแต่ผมมองว่าเขาหมายถึงว่าอโมรินะครับยังมีงานที่ต้องทำอีกเยอะมากๆผมไม่คิดว่าพวกเขาจะมีความอ่ามีมีความสร้างสรรค์ในเกมเล่นในการเล่นที่มากพอมันไม่เหมือนกับที่พวกเขาเคยเป็นนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่จิมมี่ ฟลอยด์ ฮัสเซเบงนะครับได้มีการพูดถึงกรณีของแมนยูไนเต็ดที่ไม่แพ้ใครมาห้านัดติดต่อกันว่ายังคงเล่นได้อย่างย่ำแย่ยังย่ำแย่เหมือนเดิมแล้วก็ยังไม่ดีพอนั่นเองนะครับดังนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าสิ่งที่ฮัสเซเบงพูดนั้นจะเป็นจริงหรือไม่เพราะว่าหลังจากนี้แมนยูไนเต็ดก็จะมีโปรแกรมที่ค่อนข้างจะเบามากๆโดยเฉพาะห้าเกมหลังจากนี้นะครับดังนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วทีมของอโมริงนั้นจะสามารถทำผลงานได้ดีสามารถสยบคำวิจารณ์ของเจมี่ ฟลอยด์ ฮัสเบงได้หรือไม่ครับและนี่คือทั้งหมดของเคาะลูกหนังกระจ่าแตงครับที่จะมาขยี้ประเด็นข่าวที่น่าสนใจประจำวันทาง Toon United แล้วก็ฝากที่ชมรมจ่าแตงแอดตูนใสสามด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ